สวัสดีค่ะมาพบกับน้องฟ้าศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟ้านะคะจะพามาดูรถคันนี้เลยนะคะเป็นรถตอนเดียวติดตู้ทึบทำงานทำเงินนะคะ Isuzu เครื่อง 1.9 ปี 2016 ราคา 419,000 บาทคันนี้เลย เรามาดูภายในรถคันนี้กันค่ะ มาดูเลยค่ะ ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ที่นั่งกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 2 ลูกนะคะ อยู่ด้านผู้โดยสาร 1 ลูกนะคะ และก็อยู่ด้านหน้าพวงมาลัย 1 ลูกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเลขไมล์ของเขาดูเลยนะคะ ด้านข้างประตูก็ปรับเปลี่ยนเป็น กระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกสบายแบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถคันนี้นะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ รับนี้พร้อมเปย์นะคะ รับบัตรกำนัลมูลค่า 10,000 บาทในวันรับรถนะคะ และก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำมูลค่าหนัก 1 บาทด้วยนะคะ สนใจโทรด่วนที่เบอร์ 0814999044 นะคะ หรือที่เบอร์ 0967571798 นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยค่ะ